สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m ออสซี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงเรื่องราวนะครับชีวิตที่เป็นไงบ้างช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับที่ออสเตรเลียเนาะคือนานมากๆที่ผมไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมครับเนาะก็ มีเหตุผลส่วนตัวด้วยนะครับเนาะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครดูคลิปเก่าของเราทั้งสองคนนะครับ ผมกับเดวิดเนี่ย ประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเดวิดก็ ไม่สบายนะครับ ก็ หมอบอกว่า เป็นโรคนะครับ หรือว่าเป็นโรคมะเร็งนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็ ผ่าตัดไปด้วยดีนะครับ อันนั้นก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับของผู้ชายนะครับ ผ่าตัดพักฟื้น หายไปประมาณสัก 2 ปีนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ แต่หมอเนี่ยก็คือเขาไม่รู้นะครับว่า เชื้อมันอยู่ตรงไหนนะครับ เหมือนว่าเชื้อ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ตรวจเจอแล้วนะครับ ก็เลยต้อง รักษานะครับทุกคนเนาะ รักษา ก็มีรักษาประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ 7 อาทิตย์นั่นเองที่ผมกลับมาจากไทยอะไรอย่างเงี้ยนะก็กลับมาเสร็จ ก็ plan รักษาเลยนะครับ รักษาแล้วแบบต้องฉีดเขาเรียกว่าฉีดเขาเรียกว่า ไปรักษาที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ ไป ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะ ก็มีบางวันที่เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็อาการของเดวิดเป็นยังไงบ้างเหรอ ตอนที่รักษานะครับ ก็คือ เหนื่อยง่ายครับ เหนื่อยง่าย แล้วก็แบบ ตัวร้อนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงเนาะ แต่ถามว่ามีคลิปมีอะไรไหมก็ไม่มีนะครับ ผมก็ไม่อยากถ่ายด้วย แล้วแบบว่าเดวิดบอกว่าไม่อยากให้ ถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรมากมาย แบบ คนไม่สบายอะนะประมาณนั้นนะครับ แบบอารมณ์ก็แบบ อารมณ์แบบเศร้า อารมณ์แบบเหนื่อยประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ถามว่า ผมให้กำลังใจยังไงนะ ผมก็ให้กำลังใจทุกวันนั่นแหละ และแบบ ถ้าเป็น รักษาเนี่ยก็คือรักษาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ ก็ศุกร์เสาร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ขับรถออกไป นอกเมืองนะครับ ไปพักผ่อนนะครับ ก็จะมีแบบรูปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะครับ แต่ถ้าแบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีเนาะ ก็ให้กำลังใจนะครับ ออกไปข้างนอกเจอ อากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยเพราะอยู่ในเมืองเนี่ยบางครั้งก็แบบหดหู่ด้วยนะครับ อากาศหนาวอย่างงี้ก็แบบหดหู่เนาะ รักษานะครับ หมอบอกว่ารักษาเนี่ย โอกาสที่จะหายเนี่ยประมาณสัก 65% นะครับ ตอนแรกผมก็ถามเดวิดเหมือนกันนะว่าแค่ 65% เองเหรอ แล้วที่เหลือล่ะ 65-70% แล้วที่เหลือล่ะ อีกประมาณสัก 30% หรือว่า 35% เนี่ยยังไง แต่หมอเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รักษาเลยรอให้เชื้อกระจายไปอย่างเงี้ยการรักษามันจะยากนะครับแล้วทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เครียดด้วยนะครับก็เลยรักษาตอนที่แบบว่าเราตรวจเชื้อเจอเชื้อครั้งที่2เนี่ยช่วงแรกๆนะครับ นั่นแหละ ก็เลยแบบรีบรักษานะครับก็ไปโรงพยาบาลไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณสัก โลกว่าๆนะครับ ผมก็ อย่างผมเนี่ยก็คือไปทำงานใช่ไหมครับทำงานเสร็จตอนช่วงผมไปทำงานตอนประมาณสัก 11 โมงใช่ไหมเลิกงานก็ 5 โมงนะครับ ถามว่า ไปส่งเดวิดไหมก็คือเดวิดก็คือโรงพยาบาลไม่ไกลครับเดวิดบอกว่าเดินด้วยเดินได้นะครับเดินได้ ก็มีบ้างไปส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงท้ายๆก็มีไปส่งบ้างนะครับแต่ส่วนมากเดวิดก็เดินไปนะครับเพราะว่ามันไม่ไกลไงแล้วแบบว่าหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายด้วยนะครับออกกำลังกายไปนู่นไปนี่เนาะ ก็ ตอนรักษาช่วงแรกๆนะครับเดวิดก็มีร้องไห้ด้วยนะมีร้องไห้มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบว่า ยากกับพูดแบบเราให้กำลังใจนั่นแหละ ก็ถามว่าเธอมีอะไรก็พูดกับฉันตรงๆไปเลยพูดแบบ มีอะไรก็ถามฉันมีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะครับประมาณนั้นนั่นแหละผมก็ให้กำลังใจทุกๆวันนั่นแหละครับทุกคน ก็ พ่อแม่ที่ไทยรู้ไหมก็รู้ครับทุกคนก็รู้หมดเลยนะครับน้องคู่แฝดก็รู้ แม่พ่อรู้ทุกคนรู้หมดนะครับ ก็บอกว่าดูแลเดวิดด้วยนะครับผมบอกผมดูแลนะครับดูแลนั่นแหละ ก็ อยากให้เดวิดหายเร็วๆนะครับ แต่นั่นแหละครับ ก็ไป รักษาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับตอนช่วงท้ายๆเนี่ยก็เหนื่อยเหนื่อยมากนะเหนื่อยมาก ก็ หมอบอกว่าก็ทำรักษายังไงเหรอก็คือไปฉีดนะครับฉีดตรงใกล้ๆบริเวณที่ผ่าตัดอะตอน2ปีที่แล้วอะไปฉีดอะไรผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่ภาษาหมออะนั่นแหละหมอบอกให้ไปฉีดสารนิวเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละผมก็ไม่รู้เนาะ นั่นแหละครับผมก็ พยาบาลถามว่า คุณมีคนที่บ้านดูแลไหมเดวิดก็บอกว่ามีก็มีผมนั่นแหละเป็นคนดูแลนะครับ นั่นแหละครับทุกคนนั่นแหละก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ แต่ ถามว่ารักษาเป็นไงบ้างก็รักษาจบแล้วครับ7อาทิตย์ จบแล้ว แล้วแบบ ก็เลย มาที่นี่นะครับก็เลยมา รักษาจบก็เลยขับรถออกนอกเมืองมาพักผ่อนที่นี่นะครับที่หอแก็บเนาะที่แกรมเปียนนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครงงๆว่าทำไมถึงไม่มีคลิปก็เลยเป็นเหตุผลที่มาพูดให้ฟังในวันนี้นะครับทุกคนเนาะ นั่นแหละเดวิดก็อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ <laughs> ก็ที่แบบยังไม่ค่อยแบบออกกล้องเท่าไหร่นะครับ แล้ว ถามว่าโอกาสหายไหมตามที่ผมบอกไปว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รีบรักษาตอนนี้ดีกว่าปล่อยให้ลุกลามนะครับถามว่าอนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับแต่รักษาก่อนถ้าถามผมว่าผมเป็นไงบ้างเหรอ ผมก็เครียดนะเครียดนะครับแต่ มันเป็นครั้งที่2แล้วไง ครั้งที่2ก็จะไม่หนักเท่าอันแรกนะครับอันแรกจะผ่าตัดอันแรกจะหนักกว่านะครับอันที่2เพราะว่า ก็คือผ่าตัดครั้งแรกต้องนอนโรงพยาบาลใช่ไหมครับเดวิดจะเหนื่อยมากกว่าเนาะ ก็ดูแบบซีดๆเลยนะแบบหน้าแบบขาวหมดเลยนะนั่งแบบเหนื่อยนั่งหลับบางครั้งก็มีนะครับนั่นแหละที่นี่เรามาพักที่นี่ทั้งหมด3วันนะครับก็จะฝนตกนั่นแหละอากาศหนาวก็จะมาที่นี่เรามาบ่อยแล้วครับที่ฮอแกปเนาะเป็น National Park นั่นเองนะก็จะมีจิงโจ้แถวๆนี้นะครับ นั่นแหละครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้ของผม เนาะก็ จะมีคลิปต่อๆไปนี่แหละ พยายามครับก็ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย There's sour cream yogurt up there. Yeah.
Nuts. Chips. You really like sour cream and chives?
This one good. You will like it really. Lie about this.
Orange juice.
น้ำส้ม
น้ำส้ม Yogurt.
<laughs> Come on, let's see.
ไวน์แดง
นม
นม Doesn't you don't you have to say นม from a cow, like?
Oh, everyone just say นม is like a milk. You don't have to say milk cow, cow milk really.
How do you say mixed frozen berries in Thailand? <laughs>
You know.
Strawberry, blackberry, blueberry. <laughs>